ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้บ่าวสุริยาก็ได้ออกมาเล่นทงเล่นทานะครับมื้อนี้ บ่ได้ไปสนามควายนะครับ เอ่อมื้อนี้ก็ได้ออกมาทงมาทาว่าสิไป เบิ่งเลาะเบิ่งได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นเห็นควายดอน เอ่อลูก ควายดอนแม่ดอนออกลูกดอนนะครับ เดี๋ยวก็แม่ดำออกลูกดอนนะครับก็เลยสิแวะไปเบิ่ง อ่ะเดี๋ยวพี่น้องยังรอไปทงน้ำกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยาสิพาไปเบิ่งควายนะครับเนาะ ไปครับไปเบิ่งน้ำกันครับผม บ่าวสุริยาสิย่างไปเบิ่งนะครับนี่ นี่ครับการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ การเลี้ยงควายก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าการเลี้ยง เลี้ยงเพื่อสวยงามก็มีนะครับ หรือว่าเลี้ยงเพื่อผสมพันธุ์ ออกแม่แพร่พันธุ์ก็ดีนะครับหรือว่าสิเลี้ยงแบบ เอ่อ เพื่อสายพันธุ์ที่ประกวดก็ดีก็มีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวสุริยาสิย่างไปเบิ้งนะครับ นี่มันตากแดดร้อน แต่ว่าบ่าวสุริยาย่างมาเบิ้งนี่ครับมันเห็นบ่าวสุริยามาถ่ายนะครับผม นี่ แม่เผือก ลูกกับเผือกนะครับนี่นี่มาถ่ายเบิ้งซะก่อนนี่ครับลูกเผือกแม่เผือก แม่นลูกนี่มันสิลูกตัวแม่หรือลูกตัวผู้ยังไม่ทันเบิ้งครับนี่เดี๋ยวซ่อมมันกันนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เอ่อมันควายของอีพอวะครับนี่
แม่นครับแม่น
ควายเผือกเนาะแม่นออกลูกแม่หรือออกลูกผู้ครับมัน
นี่ถ้าผูครับ
มีแต่ผู้
ผูสามตัวลูกมัน
โซกผู้ ไปย่างไปมึงจะข้าเลยครับผมไปย่างไปมึงเนี่ย โอ้ลูกผู้
ถ้าผูสามตัว
จับได้ปะครับแม่น่ะ
แล้วไปเอ้ยนี่มันแค่ครับ
โอ้แม่แค่ติ
เนี่ยมันแค่ต่อต่อมาเลย
หมายหมายถึงว่าจับของอีพอนี่จับได้ปะครับ
บัวครับ
จับบ่ได้เอาบ่ได้
ไปกัน
บ่ได้จับเพียติ
มันแค่แค่เกิน
แม่นลูกตัวที่ตัวใดครับนี่ลูกตัว
ตัวที่สามกับตัวนี้
ลูกตัวที่สามเอาแสดงว่าสองตัวนี่ออกไปแล้ว
ผูกันเลย
ปล่อยไปแล้วแม่นบ่
บัวครับยี่มันของนี่เหรอ
เอาอยู่น้ำเจ้าของติ
แม่น
โอ้เดี๋ยวถ้าผู
หรือผูสามตัว
โซกผูตัวเนาะ กล้วยหน่อยออกจากพ่อสองพ่อเดือนไหมครับนี่
บัวครับนี่มันสองทิศนี่
สองสองอาทิตย์
แม่นครับ
โอ้ป่ะย่างไปมึงจะข้านะครับผมป่ะ ครับนี่ครับเพิ่นเลี้ยงควายออกมาเพิ่นว่าออกตาผู คือมันเป็นน้ำเส้นหรือจังไดเนาะคือมันเสื้อสายพันธุ์เนาะ กะทิ
ผู้หาโตแนวนี่
จักตัวก็
หาตัว
ห้าตัว
ไปต้อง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 
โอ้ย อืม มีซื้อบ่ล่ะครับนี่
มาท่องมัน
โอ้ โอ้ผสมผสมด้วยควายบ้านๆหรือว่าผสมทางใดครับ
วันนี้มันผมปล่อยค่อยฝูงกับมือ
โอ้ซะพอใช้ฝูง
มันจะตีเขา
มันได้ติดเขาแต่ว่าสงสัยพอมันสิเป็นตัวตัวดอนเนาะ
พวกลำ
เอ้าพ่อดำ พ่อดำมาออกดอน
นั่น
มัน
พอเรามีของเขาเขา
โอ้พุ่นพ่อดอน อันนี้พ่อดำออกดอน
แม่น
โอ้หมายถึงว่าพ่อดำแต่ว่ามันมาเสื่องควายดอน
แม่นครับ
นี่ครับมาเสื่องตัวนี้เป็นควายดอนนะครับเนาะนี่แม่ตัวนี้ได้ลูกสามตัวแล้ว
สามตัว
สองตัวก็ยังอยู่น้ำยืนบ่ครับอ้ายเยี่ยมันก็อยู่น้ำอยู่แต่ส่วนมากสิเด็กตะควายผูนบ่
อยู่สามตัว
อ๋ออีกอีกตัวบางหันก็ควายผู
แม่น
โอ้นี่ครับควายตัวนี้ก็สิประมาณ สี่ปีกว่าเนาะหอดไปหึ
มัน ผมเรียกว่าปีสองปีมันสี่ปีเลย
โอ้สี่ปีเป็นบ่ แต่ว่าสิเอาไว้เลี้ยงไว้ไว้ถ่าผสมพันธุ์อีกเนาะ
แม่นเลย
บ่ได้บ่ได้ตัวแม่บ่ยอมแม่นบ่ ต้องเอาให้ได้เนาะ
ไอ้เสียเสียไป
ใส่น้ำเสียลองใส่สายพันธุ์ดีๆเนาะ
เนี่ย
เพราะว่าเลี้ยงควายนี่
มึงเสียมึง
ใส่น้ำเสีย นี่นะครับตัวหนึ่ง ว่าอนุญาตเออยางไปจุงเลยครับผมยางไปจุงนี่สิเอาไปทางไหนครับเอาไปใส่กันบ่
ไปไปกับบ้าน
โอ้ เอาครับผม เพิ่นว่าได้ตั้งแต่ควายเถิกผูเนาะ ได้สามตัวกับผูวัด ใส่อะไรอีกครับตัวหนึ่งมันมันควายเจ้าของบ่ครับตัวหุ่น
พวกดึงอยู่ไปไปนี่ครับแค่ผูสามตัวไป
โอ้ อันนี้มันควายเจ้าของยืนบ่
แม่นครับ
แม่ดำนี่ก็แม่นบ่
แม่นกับแม่น
โอ้แม่ดำนี่ก็แม่น แม่ดำนี่ลูกจักตัวเลยครับ
สามตัวกัน
ได้สามตัวกัน
แม่นครับ
จะว่าออกลูกผูบ่เด้อ
ตัวแรกแม่นี่
เอาตัวตัวแรกแม่
ตัวสองสามผู
<laughs> โอ้ยโศกหมานโศกผูเนาะ บักเถิกน้อยสายเสียบสายเสื่องเนาะ
แม่นครับ
แม่นี่ลูกตัวที่สามมันบ่
แม่ตัวสามกัน
เอาเดี๋ยว
เนี่ยดูกันตัวใหญ่
ผู
ผูกัน
ผูก็กัน โอ้ยคำนี้
ปันฝาแฝด
โศก ฝาแฝดบ่ นี่ฝาแฝดอันนี้ผูอันนั้นก็ผู
แม่น
ออกเดือนกว่าถึงสองเดือนก็
ตัวตัวนี้ผมก็ได้สองทิศตัวนี้ทิศเดียวแม่นครับตัวนี้ทิศเดียว
โอ้ตัวนี้สองอาทิตย์ ตัวนั้นอาทิตย์เดียว
แม่นครับ
ว่าตัวออกอาทิตย์เดียวใหญ่กว่าเนาะ
เนี่ยมันใหญ่เตียวนี่มันอยู่ตัวใหญ่ตัว
มันได้ใหญ่แน่แม่เนาะครับเนาะใหญ่น้ำแม่
ไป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 
คิดว่าสิเลี้ยงต่อไปอยู่แม่นบ่
แม่นเลย
ไว้ถ้าผสมพันธุ์
สมพันธ์
บัดนี้ฮะเป็นไปได้ฮะเนาะเพราะว่าเลี้ยงเฮาที่ผ่านมาเนี่ยเขาเรียกว่าควายแบบบ้านๆเนาะ
แม่นเลย
ไปเสื่องแบบบ้านๆไปผสมแบบบ้านๆแต่ว่าบัดนี้คิดว่าสิใส่หลอดอยู่แม่นบ่
แม่นเลยครับใส่กอดสองสองตัวอยู่
เพราะว่าเฮา เฮาถือว่าเฮาได้แต่ผูหลายมันก็บ่หมานเนาะเลี้ยงสิบปีก็ได้ผูอย่างเดียวแม่นบ่
ผูย่างเดียวหาตัวแล้ว
โอ้เอานี่ถามซะก่อนครับควายตัวนี้นี่หมายถึงว่าเฮาเลี้ยงมานี่อันตัวนี้ไปไปผสมตัว ผสมเอ่อตัวผู ตัวไอ้ตัวตัวเผือกแม่นบ่
แม่นก็เพียบตัวนี้เพียบนี่ผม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 ลูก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 นี่อะไร
ฮะ
ลูกนี่
โอ้ ลูกตัวนี้ไม่ผสมตัวนี้
แม่น แม่นครับ
แล้วมาออกตัวนี้
โอ้ตัวนี้
เกี่ยวกันอยู่ในขวากเนาะเกี่ยวกันอยู่ในขวาก แต่ว่าควายออกมาตัวนี้มีจักตัวครับควายตั้งเบิด
เดี๋ยวพี่ จับตัว
แปดตัว มีควายอยู่แปดตัว
ผู้หาแม่สามนะ
ผู้ห้าแม่สามบ่แน่นี่งวดนี่เนาะอาจจะออกห้าสาม เอานี่ครับ
แม่สาม
คุณพ่อนี่ซื้อหยังครับผม
ที่สินครับ
ซื้อสินเนาะครับมาเลี้ยงควายอยู่จักปีแล้วครับนี่
มันก็เลี้ยงสองปี
เป็นตาเลี้ยงบ่ครับควาย
มันถือคนนี้ก็เป็นเลี้ยงแล้วถือกว่า
เถือก <laughs> ราคาช่วงระยะนี้เถือกเนาะบ่สูง
เลี้ยงปีไก่นั่นนี่เดี๋ยว
ปีไก่นี่ไข่เนาะตัวละสองสามแสนเป็นล้านเนาะ
เรื่องแสนสามเนาะเดิน
เอาตัวนั้นปีไก่แสนสาม
เนี่ยเนี่ย
บัตรนี้เดี๋ยวครับเท่าไหร่ครับผมถามนี่ครับนี่
มันก็ดูมันก็ถึงนั่นมันสูง
บอกเดี๋ยวบ่าวสุริยาบอกกล้าบอกเนาะเดี๋ยวสิว่าให้ถือกเนาะ
เนี่ยเนี่ย
เอาคนพ่อก็เลี้ยงควายมาคือว่าสิบ่ท่านเศร้าเลี้ยงเนาะสิเลี้ยงไปเลี้ยงซะก่อนสิเลี้ยงเอาลูกแม่ให้ได้เห็นบ่
เนี่ยครับ
เพราะว่าพ่อถ้าผูเนาะ เอาผมจะถามมึงจักอีกจักคำเนาะครับผม คิดว่า เลี้ยงควายนี่ ดีกว่าเห็นแนวอื่นบ่หรือจังไดครับ
แม่นครับดีดีก็ได้ยินว่า
เพราะมันออกทุกปี
แม่นครับ
มีควายแม่ตัวหนึ่งนี่ออกปีละตัวก็ได้สองเนาะ
แม่นครับ
ขันมีควายแม่สองตัวก็ออกตัวละแม่ลูกอะได้สี่
ตัวลูก เลี้ยงสองปีค่อยแปดตัว
เลี้ยงสองปีเลี้ยงสองปีควายแปดตัว
ก็ค่อยสองตัวเลี้ยงก็สองตัวนี่
ถ้าผิดว่าผิดแต่ว่าเป็นควายผูเนาะ
ถือมา
<laughs> ผิดแต่ว่าเป็นควายผูเลี้ยงมาเป็นควายผู
ตัวแรกก็สีคืออยู่เว้ย
สีก็คืออยู่มันออกเมีย
อยากที่ออกตัวเมียตัวนี้
อืมครับผม เอาไอ้พอฝากใส่ไอ้พออยู่บ้านไหนพอ
มันดูครับ
บ้านดู ตำบล
มันแย่ง
หนองแวงอำเภอ
มันแย่ง
เมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
ครับ
เอาถือว่าเลี้ยงควายดีกว่าบ่เลี้ยงเนาะ
แม่นครับ
เอาให้กำลังใจคุณพ่อเกษตรกรคุณแม่เกษตรกรนะครับผมเอาคุณพ่อซื้อวางเลยครับผม
ตัวสีครับ
เอาศีลนะครับเอาสำหรับมื้อนี้ก็อยู่ดีมีความสุขความเจริญร่ำรวยเป็นศีลมหาเศรษฐีนะครับผมสวัสดีครับส่งส่งไปหมานครับ